ฟับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องสอนขับขี่รถจักรยานยนต์ MRF Course กัน เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เรากำลังจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ การใช้เบรกในชีวิตประจำวันกัน ซึ่งไอการใช้เบรกในชีวิตประจำวันเนี่ย คือเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะ เขาใช้กันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วว่า เอ้ย มันใช้อย่างนั้น เอ้ย มันใช้อย่างนี้เนาะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราลองมาอธิบายแบบเป็นทีละขั้นตอนกันเลยดีกว่าว่า ปกติเนี่ยเวลาเราใช้เบรกเนี่ยเราใช้เบรกกันยังไง ซึ่งรถที่ผมขี่อยู่เนี่ยมันเป็นรถจักรยานยนต์แนว automatic เนาะ ในรุ่นของ Aerox นั่นเอง โดยเจ้าตัว Aerox เนี่ยมันจะมีเบรกอยู่ สาม เบรกด้วยกันครับ คือ หนึ่ง คือเบรกหลัง เบรกหลังนะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ และเบรกหน้านะครับคืออยู่ทางด้านขวามือ และเบรกสุดท้ายครับคือ Engine Brake ด้วยการเพียงแค่ถอนคันเร่งครับ อันนี้ก็จัดเป็นอีกหนึ่งเบรกที่รถคันนี้มีด้วยนะครับ ซึ่งรถส่วนใหญ่เนี่ยโดยทั่วไปแล้วอ่ะมีแบบนี้ทุกคันนะ โดยทั่วไปทุกคันนะ ไม่ว่าจะเป็นรถเกียร์ รถคลัตช์รถออโต้เนี่ยคือใช้เหมือนกันหมด ดังนั้นถ้าหากเรารู้วิธีการใช้แบบเบื้องต้นตรงเนี้ยเราก็จะสามารถใช้ให้กับรถในหลายๆรุ่นที่เราขี่ด้วยเช่นกัน โอเค งั้นเราลองมาดูกันดีกว่าว่า ถ้าหากเวลาผมขี่ในแต่ละสถานการณ์เนี่ย เราจะต้องใช้เบรกยังไงบ้าง เวลาเราขับขี่บนถนนนะครับ เราก็ขับขี่ด้วยความเร็วที่เหมาะสมที่เราจะสามารถประคองรถได้ แล้วก็อย่าลืมมองกระจกหลังเป็นประจำด้วยนะครับ แม้กระทั่งแบบเรื่องเกี่ยวกับระบบประสาทหูเนี่ยสำคัญมากๆ คือถ้าหากแบบเวลาเราขับขี่เงี้ย เรารู้สึกว่าเอ้ยข้างๆมีรถหรืออะไรแบบ มีโอกาสที่จะมีเสียงที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมเนี่ย เราก็ควรสังเกตสม่ำเสมอครับ โอเค ไปกันต่อ เพราะว่าถ้าหากเราแบบเรารู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติจากเดิมเนี่ย มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้หลายอย่าง เช่น รถหลังจี้ตูด มีรถกำลังจะแซงซ้ายแซงขวาเงี้ย ระบบประสาทเราเนี่ยจะสามารถแยกแยะออกได้ว่าเราควรจะหันไปทางไหนเนาะ ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะแนะนำว่าให้มองกระจกซ้ายและกระจกขวาเนี่ยสม่ำเสมอ เพื่อที่จะทำให้เราอะสามารถที่จะ คาดการณ์ว่ารถคันหลังจะทำยังไงได้ พอเรารู้ว่าคาดการณ์ว่าแบบเอ้ยคันหลังเนี่ยจะทำอะไรยังไงใช่ไหมอย่างเช่นจะแซงเราจี้ตูดเราหรืออยู่ห่างจากเราเนี่ยเราก็สามารถแก้สถานการณ์แล้วก็ ทำให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยและราบรื่นนั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่การมองกระจกหลังเนี่ยมีผลดีมากๆครับ แล้วก็อย่าลืมตั้งกระจกให้ดีนะ ผมเคยสอนวิธีการตั้งไปแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปได้นะครับ โอเค ผมมาอธิบายเรื่องเบรกใช่ไหม แต่ จังหวะเนี้ยไม่มีจังหวะให้ให้เบรกเลยครับ จังหวะคือขี่เรื่อยๆเอื่อยๆไอ้ตรงเนี้ย เราก็สามารถขี่ในความเร็วที่เรารู้สึกมั่นใจที่จะควบคุมได้ครับ ผมก็จะแนะนำให้ขี่ตามความเร็วแบบกฎหมายกำหนดเนาะก็หกสิบไม่เกินประมาณเนี้ย เราก็จะสามารถควบคุมรถได้อย่างง่ายดายแล้วก็ดีเยี่ยมนั่นเอง โอเคฮะ มองรถหลัง ตอนนี้รถหลังเรามี หนึ่งคันกำลังเข้า ส่วนคันด้านหน้าครับ อ่า เราดูจากสภาพแล้ว เราเปิดไฟเลี้ยวขวานิดนึง เพื่อเบี่ยงมาหน่อย เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเพื่อกลับเลน เราก็ขี่ไปเรื่อยๆตามความเหมาะสมครับ อืม โอเค คันด้านหน้ากำลังจะชิดซ้ายแน่นอน เราสามารถเปิดไฟเลี้ยวขวาได้ครับ แต่ถ้าหากเราไม่มั่นใจเงี้ย เราก็กลับมาสู่เลนเดิมก็ได้ ไม่ต้องไปแซงในกรณีเช่น กรณีในโค้งนะฮะ เช่นในโค้งเงี้ยเราแซง ซ้ายด้านในเงี้ยเขาอาจจะเบียดกลับมาได้ เราแซงขวาเงี้ยเขาอาจจะตกใจ ดังนั้นระวังด้วยนะครับ โอเค ต่อไปคือเรื่องที่เราจะถึงไฟแดงเนาะ อ่า เราจะถึงไฟแดงครับ เราต้องทำยังไงบ้าง อันดับแรกครับ ถอนคันเร่ง กดเบรกหน้าหลังพร้อมกัน จึ๊บ แล้วก็ค่อยๆไล่น้ำหนักเบรกฮะ หรือเราจะปล่อยไหลไปก็ได้ เร่งอีกนิดนึง อ่า เรารู้สึกไม่ถึงเราก็เร่งอีกนิดนึง อ่า ปล่อยไหล กดเบรกพร้อมๆกัน ค่อยๆไล่ อย่างนิ่มนวล อ้าว ไฟเขียว โอเคครับ ไปกันต่อ เปิดคันเร่งครับ ไปเรื่อยๆ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ เพื่อเข้าเลน อ่า อันนี้เราก็จะเบรก ถอนคันเร่ง เบรก อ่า ไปกันต่อครับ โอเค เราจะแซงกดไฟเลี้ยวขวาครับ ให้รู้ว่าแซงนิดนึง แล้วก็ปิด เปิดไฟเลี้ยวซ้าย โอเคครับ ต่อไปเรา จะเข้าทางขวาบ้าง อ่า เปิดไฟเลี้ยวก่อน สามสิบ เมตรครับ ดูกระจกหลัง หันมองกันพลาดครับ ไปกันต่อ โอเค จังหวะตรงนี้ถอนคันเร่งครับ เบรกหน้าเบรกหลัง สังเกตว่าเราจะต้องเจออะไรบ้าง อ่า เช็ค ไม่มี ทางนู้นไกล ไปได้ครับ เปิดคันเร่งไปเรื่อยๆครับ เรื่อยๆ อ่า ตรงนี้เราก็เปิดคันเร่งไม่ต้องเต็มที่ครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ รักษาระยะไว้ เขาเบรกเราก็เบรกตาม นิดนึง โอเค ไอ้ตรงนี้ก็ไปทางตรงยาวครับ ตรงไปเรื่อยๆเลย โอเคครับทางโยมทางแย่ก็ชะลอหน่อย โอเครถไป บางทีในกรณีตรงดังกล่าวตรงเนี้ยมันเป็นสี่แยกใช่ไหมเราก็อาจจะต้องเบรกจอดเนาะถ้าหากเรารู้สึกว่ามีรถชุกชุมนะครับแต่ในกรณีเมื่อกี้ เราคอคันเร่งเพื่อที่จะดูสถานการณ์ก่อนว่าเอ้ยมีรถมีอะไรที่เราต้องเสี่ยงไหม แล้วเมื่อความเร็วตกลงอย่างเงี้ยเราก็สังเกตดูอุ๊บอุ๊บอุ๊บอ่าโอเคไม่มีเราก็ไปอ่าประมาณนี้ ไปกันต่อครับ รักษาความเร็วของตัวเองไว้ครับ โดยรวมแบบเวลาเราจะเบรกใช่ไหมผมจะแวะจะแยกจังหวะไว้หน่อยก็คือ มันจะมีเรื่องจังหวะเกี่ยวกับประเมินสถานการณ์หนึ่งก่อนว่าเอ้ยเราควรจะต้องทำยังไง เช่นในกรณีตรงเนี้ยคันนี้น่าจะเลี้ยวขวาโอเคไม่มีปัญหา เราต้องประเมินสถานการณ์ก่อนว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง จังหวะนี้เราก็ขี่ไปเรื่อยๆก่อน เราประเมินว่าคันนั้นอาจจะออกไหมไม่น่าออกไปต่อครับ แต่ก็ ไม่ควรที่จะ ลองมาเสี่ยงกับสถานการณ์ที่เราไม่มั่นใจนะครับ อ่าเราก็ประเมินไปคันนี้มีโอกาสออกครับขอคันเร่งเบรกไปนิดนึงอ่าโอเคไปต่อได้ครับ ที่เราเบรกไว้เมื่อกี้นะครับเพื่อที่ว่าเรากันในขณะที่เขาเกิดออกมาจริงๆเนี่ยเราก็จะได้เบรกเอาอยู่ การที่เราขี่อย่างเงี้ยถ้าหากเราไม่มั่นใจนะครับผมจะแนะนำให้เรื่องเกี่ยวกับเราคานิ้วไว้ที่เบรกหน่อยแล้วกันเนาะ เพื่อที่ว่าในที่เราจะขยับแบบเสี้ยววินาทีเนี่ยเราสามารถที่จะเบรกได้อ่ะผมจะเลี้ยวขวาเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ เช่นตรงนี้นะครับปุ๊บอ่านิ้วเรารอละอ่าค่อยๆไล่ครับค่อยๆไล่เบรกอึ๊บ โอเคเช็ครถซ้ายรถขวาไปได้ครับเปิดคันเร่งเบาๆปิดไฟเลี้ยวไป เดินคันเร่งไปตามความสะดวกครับ อ่าตรงนี้ผมถอนคันเร่งครับรอดูสถานการณ์เพราะว่าคันหน้าเขาเบรก ตรงนี้ถอนคันเร่งนิดนึงครับสังเกตรถโอเคเราไปได้เราก็ไปเลยครับ ตรงนี้เราเดินคันเร่งไปเรื่อยๆครับ อ่าโอเค เมื่อเราแบบประเมินสถานการณ์แล้วใช่ไหมครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย สิ่งต่อไปก็คือว่าเราต้องตัดสินใจว่า เราจะไปต่อเราจะชะลอ พอเรารู้ว่าเราจะต้องทำยังไงเราก็จัดการเลยครับ เช่นในกรณีตรงเนี้ยผมประเมินว่าเราจะต้องเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวไว้ก่อนปุ๊บ ถึงระยะทางเลี้ยวครับถอนคันเร่งเบรกหน้าเบรกหลังครับ ค่อยๆเข้าไป อ่าโอเคปุ๊บเดินคันเร่งออกครับ อันนี้คือเราประเมินแล้วว่าเราสามารถที่จะเข้าได้ด้วยประมาณนี้เราก็เบรกจนความเร็วแบบจนมั่นใจนะครับอย่างเช่นในกรณีแบบอ่าเดี๋ยวผมลองขี่ให้ดูโค้งนี้ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับเราชิดไว้ก่อน โอเค มาถึงส่วนนี้ครับเปิดไฟเลี้ยวขวาแบบจริงจังละปื๊ด โอเค แล้วเบรกให้ได้ความเร็วที่เหมาะสมครับเบรกหน้าเบรกหลังให้ได้ความเร็วที่รู้สึกว่าเราสามารถควบคุมได้ แล้วเราก็เดินคันเร่งออกครับ ปื๊ด ในตอนจังหวะเบรกอย่าลืมถอนคันเร่งเสมอนะครับไม่ใช่ว่าเราค้างคันเร่งอยู่อย่างเงี้ยปื๊ดแล้วเบรก รถมันก็ยังไปอยู่ดีนะ อ่าคันหน้ามีโอกาสออกครับ แต่ไม่ต้องห่วงเราไปเรื่อยๆได้ โอเคครับข้างหน้าเป็นไฟแดง อย่างแรกคือเราประเมินว่าเราควรจะจอดตรงไหนก่อนเนาะเออจอดทางซ้ายอ่าชิดซ้ายถอนคันเร่งครับกดเบรกหน้าเบรกหลังพร้อมๆกันค่อยๆไล่ ให้ได้จังหวะที่เหมาะสมครับอย่าลืมถ้าหากเราเบี่ยงเลนหรือเกินเลนใครอย่าลืมมองกระจกหลังนะครับอ่าเราเบรกจนถึงจุดที่เราโอเคเราก็เริ่มลงเบรกหนักขึ้นมาหน่อย แต่สิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องประเมินได้ว่าความเร็วขนาดนี้ไปตกอยู่ที่จุดไหนนะครับ พอเราประเมินแล้วเราก็สามารถไล่น้ำหนักเบรกได้ว่ามันควรจะไประดับไหน ก็อาจจะเริ่มจากน้อยก่อนพอเราจะหยุดเงี้ยเราก็ค่อยๆไล่ไปมาก เพื่อที่จะทำให้แบบเวลาเราเบรกเนี่ยมันจะไม่กระตุกจนเกินไป ถ้าหากเราแบบขี่ปุ๊บเบรกปึ๊กอย่างเงี้ยรถมันจะกระตุก โอเคครับอันนี้เขาขอไปก่อนโอเคอย่าลืมเรื่องน้ำใจนะครับ ไปต่อ ปึ๊บ โอเคคันนี้น่าจะชิดซ้ายนะครับ เราเปิดไฟเลี้ยวอ่าในบางจังหวะเราก็ต้องเร่งเครื่องเพื่อที่จะแซงกับสถานการณ์ครับ ไป จึ๊บ ของเราตกเพราะว่า <laughs> ไม่ใช่ โอเค ไปกันต่อครับ โอเค อย่างที่ผมบอกเรื่องเกี่ยวกับการใช้เบรกใช่ไหม เดี๋ยวผมเอาให้ดูดีกว่า ถ้าอย่างเช่นอยู่ดีเราเจอรถคันด้านหน้าเราเบรกใช่ไหม ถ้าเราเบรกแบบปกติเนี่ย เออ แล้วเราค่อยกดเบรกหนัก กึก อาการนะมันจะออกเยอะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องไล่น้ำหนักเบรกให้ค่อนข้างที่จะดีเสียก่อน ถ้าหากเราไล่น้ำหนักเบรกได้ดีนะครับ โอเค รถหลังตอนนี้ มีมาคันนึงไปช้าๆครับ อ่า ถ้าหากเราไล่น้ำหนักเบรกได้ดีนะครับ ถอนคันเร่ง เบรก แล้วก็ค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่ พอมาถึงจะจุดจอดปุ๊บ อ่า เรากดหนักขึ้นมาหน่อย อ่า รถก็จะนิ่ง มันเป็นสูตรเล็กๆนะครับ ถ้าผมมีโอกาสที่จะได้ติดกล้องหลายๆมุม เดี๋ยวผมเอามาให้ดูเนอะ โอเค ไปกันต่อ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบเบื้องต้นในการสอนเรื่องเกี่ยวกับการใช้เบรกในชีวิตประจำวันครับ ซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่เจอในชีวิตประจำวันอยู่แล้วว่า เอ้ย มันต้องขี่ยังไง เบรกยังไง คลิปนี้ผมคิดว่าอาจจะช่วยให้คำตอบสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนได้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องสอนขับขี่รถจักรยานยนต์ MRF Course ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากใครอยากสนับสนุนช่องเราก็สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านทางช่อง Moto ทู แอด ได้เลย เดี๋ยวเราจะจำหน่ายอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเพื่อให้เพื่อนๆได้จับจองแล้วก็จับซื้อนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับที่ทุกคนสนับสนุน แล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้า สวัสดีครับ ถอน เบรกหน้า เบรกหลัง อ่ะ เดินคันเร่งนิดนึง ถอน เบรกหน้า เบรกหลัง ค่อยๆไล่ กดหนักขึ้นหน่อย อ่า เรียบร้อย โอเคครับ สวัสดีครับ